ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ แม่ส้มจะมาต้มไข่เป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าวันนี้จะทำขาหมูพะโล้ ขั้นแรกนะ แม่ส้มก็ตั้งหมูขาหมูอะไรอย่างเงี้ยกับน้ำกับเกลือกับซีอิ๊วตั้งเอาไว้จ้ะ พอกลับบ้านมาก็มานี่เลย โขลกรากผักชี กระเทียมนะคะ พริกไทยไม่มีจ้ะ พริกไทยไม่มีก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ตามสไตล์แม่ส้มนะคะ ก็เอาพริกไทยขวดเนี่ยแหละค่ะ สาดลงไปแบบเยอะๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ปกติเนี่ยเวลาที่จะทำขาหมูพะโล้เนี่ยต้องเอากระเทียม รากผักชี แล้วก็ไปผัดนะเนาะ แต่วันนี้ด้วยความเร่งรีบแล้วก็ ความแบบว่าความเป็นฉันน่ะ ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่เป็นเหมือนเดิมตลอด วันนี้ฉันก็ใช้วิธีการต้มแทนจ้า แล้วสำหรับไข่นะคะ เพื่อนๆถามว่าทำไมไข่ถึงดำ ฉันเอาไปแช่ซีอิ๊วจ้ะ แบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆตุ๋นไป นี่ๆๆๆ น่ากินมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มีคากิด้วย ไปกินข้าวกันดีกว่าจ้า
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำพะโล้ค่ะ พะโล้คากิ แล้วก็มากินกับนี่ ตำเมี่ยง ตำเมี่ยงมดแดง อยากกินมานานนม อยากรู้ว่า เมี่ยงแม่เป้ง อร่อยอ่ะ อร่อยเลย เห็นเขาบอกเอาไว้กินเล่นอะ แต่แม่ส้มเอามากินกับข้าวเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผา หอม
เปิดน้ำให้หน่อย
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เข้าห้องก่อนนะ
อร่อย อันนี้ขาหมู น่ากิน น้ำจิ้มทำเองนะคะ อร่อย อันนี้นุ่ม อื้อหือ แซ่บ อิ่มอร่อยมากเลยค่ะ แต่จะไปกินอันนี้ต่อ คลิปมันยาวแล้ว คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ